สามเรื่อง ที่มักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ OKRs ครับ เรื่องที่หนึ่ง OKRs คือระบบประเมินผลงานประจำปี อันนี้ผิดนะครับ เพราะ OKRs คือแนวคิดในการบริหารผลงานเชิงกลยุทธ์ระดับองค์กร หรือขององค์กรเท่านั้น ไม่ใช่ระบบการประเมินผลงานประจำปี สอง OKRs ใช้กับเรื่องที่สำคัญขององค์กรเท่านั้น อย่าเอา OKRs ไปใช้กับงานประจำงานรูทีน หรือว่าไม่ได้สำคัญอะไรมาก เช่นเอาไปใช้กับงานแค่เสร็จถูกทัน ซึ่งเป็นงานประจำ ทำดีไปก็ได้แค่นี้ ไม่มีอะไรดีกว่านี้ อย่าเอาไปใช้ OKRs ให้ฟุ่มเฟือยมากเกินไป สาม อย่าเอา OKRs ไปแทน KPI คือเอาแค่ฝั่งเดียวคือการตั้งเป้าแล้วไปแทน KPI เพราะแท้จริงแล้ว OKRs เนี่ยมีทั้งเรื่อง hard side ก็คือเรื่องตัวเลข และเรื่อง soft side ก็คือเรื่องวัฒนธรรมองค์กร เรื่องคน เรื่องการพูดคุย เรื่องแรงบันดาลใจของคน อย่าเอาไปแค่ ส่วนเดียว มิฉะนั้นจะกลายเป็นว่า OKRs ก็ไม่ต่างอะไรจาก KPI ที่มีอยู่ ระวัง อย่าให้ OKRs เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ เพราะ OKRs จริงๆ คือแนวคิดที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยมีมิติใหม่ในการพัฒนาผลงานขององค์กร ให้เติบโตแบบก้าวกระโดดครับ